โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นแมป Troll Tower เลื้อยสอง ดูซิว่ามันจะมาโทรผมไหม ไปดูกัน เล่น เร็วๆช้าจัดเร็ว เน็ตแรงวะเนี่ย กดแรงอยู่นะโอ เคโอ้ยแหลกอะไรวะโอ้ใครมันเล่นเซวี บิดบิดอีก แหลกเลยวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคไม่แหลก แต่ผมกระโดดจะกดไม่ติด ฮึบ นั่น นั่นนั่นนั่นกระโดด ไปแล้วปุ่มกระโดด บ้าโอ้ย โอ้ยไม่ตก อย่าตกก็พอ เป็นไรวะ ทำไมกระโดดไม่ติดเมื่อไรกระโดดเองก็ได้ โอ้ยค้างเลย มือถือเก่าจัดดู Phantom โอ เอส กดอยู่นะ กดอยู่นะเนี่ย คูลดาวน์หรือว่ามันแหลก แหลกจนไม่ประมวลผล หรือ โอเคกว่าจะขึ้นได้ โอ้ยแหลก อ่าค้างอะไรเนี่ย ฮึบ ฮึบ โอ้ยหมาสิแมว เฮ้ยเฮ้ย เออวอลฮอปได้นี่หว่า ไม่เอา อย่า ไอ้นี่อย่า ไหมน่านนี่ โอ้ยยิ่งแหลกอยู่ โอ้ยค้างละอืม เดี๋ยว <laughs> ไม่ตอบสนอง อะไรเนี่ยคุณภาพกราฟิกเต็มวัด <laughs> หายขึ้นเยอะ กราฟิกเต็มได้ไงวะ ยังไม่ได้ปรับเลย อืม ฮึบ แปะ มาอึบ ฮึบ ชึบ โอเค อย่านะไอเบคเอ้ยว่าเอ้ย อ๋อเดี๋ยวนะขึ้นได้ไหม คนเขาขึ้นไปได้ไงวะ เอ้าไอ้นี่ ขึ้นไม่ได้เฉย เป็นไรวะ เอ้าไม่จะกระโดดตกตายอย่างเดียว โอ้ยแหลก โอ้ย กดโอ้แอดมิน โอ้ย เสียง โอเค แอดมินมาหน่อย ไปดีกว่า โอ้ย แหลกจัด เอาโอ้ โอ้ย แรงกว่านี้มีอีกไหม มือถือแรงกว่านี้มีอีกไหม ไอ้บ้าเอ้ย ยากจัด จบแล้วไอ้ฮีบ้าเอ้ย จบแล้วทุกคน จบแล้วจบแล้วบาย